แซ่บเลยมาก
ฮะ
แซ่บเลย
แซ่บบ่ลอย
บ่เผ็ดปานใด
ฮะ
เผ็ดหน่อยหนึ่ง
เผ็ดหน่อยหนึ่งบ่ เออ โอ้ย กินเองก็เป็นเนาะ เป็นจั่งใด
แซ่บเลย
แซ่บบ่ลอย อ๋อ พี่น้องเอ้ยเนาะ มาเบิ่งลูกสาวเข้าครัวมื้อนี้ เฮ็ดหยังอีหล่าน่ะ
ตำหมากพริก ตำอันนี้พี่น้อง
เออ สบายดีป้าลุงก่อน
สวัสดีป้าลุง
เออ ตำหมากพริกบ่
ตำหมากพริก
สิกินข้าวบ่ลูกบ่
กินข้าวแล้ว
โอ้ กินข้าวกับหยังมื้อนี้
กับนี่แล้ว
กับหยังอะน่ะ
กับมันนี่
เออ กับแจ่วนี่ โอ้ ตำ ตำ สาวน้อยเข้าครัวมื้อนี้ เอาแซ่บๆ เด้อ
แซ่บบ่ แซ่บอร่อยมากบ่
แซ่บอร่อยมากเลยเนาะ อีหล่าจะไปไสมื้อนี้ลูก
อ้าว ไปดินนำอายได้เลย ไปกินเฟอแล้วก็ไปดินนำอายเลย
โอ้ บ่ได้ไปมื้อนี้เนาะ
ได้ไป
ไปหยังเดือยแท้ วานนี่ก็ไปแหละ
เอาไปดินหลายโลดเลยจ้ะ
โอ้ยเนาะ
อ้าว เนี่ยบ่ได้ไปดงได้มื้อ
ไปแล้ว
ฉันได้ไป ที่นี่ไปอยู่
มีไผอยู่เฮือน ตำ ตำ แซ่บๆ เด้อ
แซ่บอร่อยมากว่ะ
จูไผเฮ็ดหยังซั่นน่ะ
เอ้า จูไผนั่งกินนึ่งข้าวเลย
ฮะ
นึ่งข้าว
นึ่งข้าว ยังบ่ได้นึ่งบ่
ยังบ่ได้นึ่ง นึ่งแล้วมื้อวานนี่ อันตอนแจ้งน่ะ เออ ตอนไปดินน้ำนุ่นนั่น อันนึ่งแล้ว
โอ้ นึ่งแต่วานนี่
นึ่งแต่วานนี่
มื้อนี้ยังบ่ได้นึ่งอยู่
เอา บ่แม่นนึ่งมื้อวาน เหมือนนึ่งมื้อแจ้งนี่
เออ ไผนึ่งน่ะ
ไม่ใช่นึ่ง
โอ้ หล่าบ่ได้นึ่งบ่จ้ะ ใช้บังหันเหล็กแล้วปะจ๊ะ
เป็นเด็ก
ตำแจ่วก็เป็นนี่เนาะ ชิมมึงอยู่
ฮะ
ชิมมึงอยู่ แซ่บบ่
แซ่บเลยมาก
ฮะ
แซ่บเลย
แซ่บบ่ลอย
บ่เผ็ดปานใด
ฮะ
เผ็ดหน่อยหนึ่ง
เผ็ดหน่อยหนึ่งบ่ เออ แซ่บหน่อยหนึ่ง เออ ตำให้มันแดกก่อนเด้อ เบิ่งมา มาพ่อชิมมึงแน่
แซ่บบ่
แล้ว
เอาเฮ็ด
บ่ เบิ่งก่อน ชิมก่อน แซ่บเลย แซ่บเลย
แซ่บเลยบ่
เออ แซ่บเลย ตำให้มันแดกคัก คักอีหลีมื้อนี้ลูกสาวตำแจ่ว ระวังครกแตกเด้อลูก
ครกแตกลูกหลานว่าแตกตำอะ
เออ ไว้ตำแม่เนาะ อ้ายรุ่นไปไสมื้อนี้
ไปโรงเรียนแล้ว
ไปโรงเรียนแล้ว
โรงเรียนแล้ว
เอ้า อีหล่าบ่ได้ไปบ่ซะ
ยังน้อยอยู่
ยังน้อยอยู่ โอ้ กินข้าวยังไปเฮือนย่าวานนี่
กับข้าวหุงจังหวะ
ข้าวหุง
กับแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้พร้อม เออ โอ้ ฝันหยังคืนนี่
ฝันผีกองก้อยมาดอนเฮา
โอ้
ถ้าฝันได้ควายดิ กับเด็กแบ้
โอ้ ฝันได้ควายกับเล็กแบ้
เออ
เออ คักอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
ตำแจ่วพ่อกินก็ได้บ่เนี่ย
เออ
โอ้ อีหล่ากินแล้วบ่ข้าวนี่นะ เจ้ากินข้าวแล้ว
ทันได้กิน
ทันได้กินอยู่ ถ้าพ่อบ่
ถ้าพ่อมาก่อนจะกิน
โอ้ ใช้แดกแล้วบ่เบิ่งหา ได้การได้บาดนี้ มา ตักกระถ้วยบาดนี้ เอาบ่วงขวดลงก่อน เขี่ยลงก่อน ตักให้เบิดเด้อ ตักให้เบิดนะ ครกยังอยู่ฮะ เด้อ ตำแจ่วพ่อกินก็ได้ เก่งแล้วลูกสาวนี่เนาะ ขวดให้เบิด เบิดแล้วบ่ ระวังถืกตาเด้อ เบิดแล้วบ่
เบิดละ
เบิดแล้ว เบิ่งบ่ เฮาสิเอาปลาแดกใส่บาดนี้
ใหญ่
ไผ ได้แล้วบ่
ได้ละ
แม่กินข้าวแล้วบ่แม่น่ะ หึ
โอ้ มึงได้นอนนะ
หึ
ใครอะ อันน่ะนอน
ไผ
อันน่ะนะ
เออ นอนบ่น่ะ
นอนเลย
เออ
เจ้ายกมาโลดนอน
นะ
นอนนำ
เจ้าสิไปทางใดมื้อนี้ ไปไสมื้อนี้ ไปนาขุดกะปูบ่ ไปบ่กับนาขุดกะปู หือ
ไปกินเฝอก่อน ไก่ ไก่ อัน
ไปกินเฝอได้ เงินบ่มี
กินเฝออยู่
บ่มีเงินเด้ลูก
ของเฮาก็มีเงินจังว่า
บ่มี
มีอยู่
บ่มี พ่อบ่มีเงินให้กินเฝอแล้ว
เบิ่ง
มาเบิ่งอยู่ฮะ ไสมีบ่
มีอยู่ นี่นะ
นั่งลง
มีอยู่
ไส
นี่
เออ นี่ จักพันอันนี้เบิ่งอยู่ฮะ
5,000
ฮะ 5,000 นี่จุบเฝอนะ
เออ เออ แหละ
มันบ่จุบอันนี้นะ
จุบ ไปสบาย
ถ้วยหนึ่งก็บ่จุบ
ถ้วยหนึ่งจุบ
จุบแล้วเงินน้อยเดียว
กินมื้อเมื่อนี่นี่ ยังจุบบ่อยู่
จุบดอก 5,000 หนึ่งเพิ่นบ่ขาย
ขายอยู่
เพิ่นบ่ขาย 5,000
ขาย
บ่ขาย
ขาย ขายเอ้ย
ใช้แก้วเฮาน่ะ แม่เพ็งบ่กินข้าวบ่ หืม เอาไป โอ้ย กินเองก็เป็นเนาะ เป็นจั่งใด
แซ่บเลย
แซ่บอร่อย เออ หืม เป็นหยังบาดนี่
แซ่บ
แซ่บ หาเดียวหยังบาดนี่ ฮะ
โตใส่น้ำตาล
เออ บ่ใช้น้ำตาล
โอ้ย
เอิ้นป้าลุงกินข้าวหน่อยกว่า
ป้าลุงเอ้ย มากินข้าวนำกัน
กินข้าวกับหยัง ตุป้าลุงถามว่า กับหยัง ฮะ
แจ่ว
แจ่ว โอ้ <laughs> อ่ะ กิน กิน
เป็นนี่ได้
แซ่บอร่อยเนาะ
ค่ะ
ไปให้บาดนี่
กินนะ บ่เคยกินเลย
บ่เคยกินบ่ แม่นหยังอันนั้นน่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดกินตำแจ่วมากินกับข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ กับหมากกะบกพี่น้องเอ้ย สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ พ่อลุงแม่ป้าอาวอา ฝั่งไทยฝั่งลาวเด้อ ทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ยังอยู่เฮือนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ขึ้นมาแต่หาน้องต่ายก็มา ลูกสาวเพิ่นตำแจ่ว บ่มีแนวกินพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็สิได้พา หรือว่าเพิ่นสิไปนาบ่ ไปบ่
ไปอยู่
ไปขุดกะปูมาให้เพิ่น พอได้มาจี่มาตำมาป่นกินพี่น้องเอ้ยเนาะ
บอกให้แน่พ่อ
หือ
บอกให้แน่
กินข้าวแล้ว กินอิ่มแล้วบ่
ยังไม่กิน
แซ่บหลายบ่ พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ขออนุญาตกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย บ่าวเผยกะขึ้นมาหาน้องต่ายก็ยังบ่ทันได้กินข้าวเนาะ กินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับลูกสาวคนงามก่อน
พ่อ
หือ
บอกอานนท์ไปส่งอานนท์ล่ะ
ไปส่งอานนท์แล้ว อานนท์ไปโรงเรียนแล้วบ่
โรงเรียนแล้ว
มื้อเช้านี้เจ้าไปหลิ้นนำอานนท์บ่
บ่ไป บ่าวแจนไปส่งอานนท์ก่อนเด้อ สิไปเฮ็ดเวียกแล้วว่
ะ ไปเฮ็ดเวียกบ่ ไปถ่ายคลิปบ่
ถ่ายคลิปไป
อีหล่าเด้ สิไปไสซะ
ไปเฮ็ดเวียกคือกัน
เฮ็ดเวียกซะ บ่ไปแล้วเนาะ บ่มีเงิน
บ่ เอ้ย เขาบอกกันไป
พ่อไผว่าบ่มีเงินไปแล้ว
พ่อนนท์มีเงินไป
พาลูกสาวไปนามื้อนี้
พ่อ คือนาไว้ไปจักเทื่อ
โอ้
บาดไปกินเฝอกับมนุษย์นั่น แม่เฮือนนี่ย่าแน่ นุ่นอยากเคยเฮือน อยากแม่เฮือนนี่ย่าไห้บาดนี้ กินเฝอนะ บาดมากะ แล้ว
ไผไห้นะ
นั่นแหละ
อานนท์บ่ไห้นะ อีหล่าบ่ได้ไห้บ่ <laughs> ลูกสาวหล่าเข้าครัวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ตำแจ่วให้พ่อ ไผมัดผมให้เจ้าน่ะลูก
แม่
แม่บ่ กิน กินลูกหล่า กินเด้อเนาะ แซ่บๆนำกันเด้อป้าลุง
แซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ยกโป้ตลอด กินตำแจ่วทีแล้วเนาะ ตัวบ่มีเงินซื้อแนวกินบ่
พ่ออันไอ้เป็ด
ฮะ
เว้าอยู่ไอ้พ่อไอ้เป็ด
เอ้า พ่อบ่ได้คนตำ ตัวเองเป็นคนตำเองเด้นี่น่ะ ลูกเป็นคนตำยังว่ามาโทษพ่อบ่ได้บาดนี่
มาน้ำน่ะ
ฮะ
มาน้ำน่ะ
น้ำอยู่ไส
น้ำแข็งโตนี่
โอ้ยเนาะ
โตมาตัวน่ะ
หืม
โตมาตัวน่ะ
แม่ โดย อย่าไปจะบอกฉันเนาะ พอเลย ยกแล้วบ่น่ะ ปาเถอะ น้ำขวดไงนี่ จอกบ่มีบ่จอกน่ะ ฮะ
บ่
ไปใช้จอกน่ะ
มันไปกรุงเทพแล้วจอก
ฮะ
มันไปกรุงเทพแล้วจอก
ไปกรุงเทพแล้ว เออ <laughs> จอกไปกรุงเทพแล้วบาดนี้ เป็นจั่งใดบาด อิ่มแล้วบ่
ทันได้อิ่ม
ทันอิ่มอยู่
กินข้าวอยู่นี่
เออ จ้ำน้อยๆ เดี๋ยวไผสิจ้ำหลาย จ้ำหลายก็เผ็ดแหละเนาะ เออ แซ่บอร่อยบ่ คักแท้อันนี้วะ <laughs> เฮ็ดเอาจักนี่ เผ็ดจักอันนี้ เผ็ดบ่ แม่เพ็งบ่ได้หาแนวกินให้บ่ซะ
บ่
โอ้ พ่อเตี้ยก็บ่ได้มีซื้อแนวกินมาเมื่อคืนนี่มาค่ำ เงินบ่มี เติมน้ำมันบ่ได้
พ่อ แต่ว่าบ่ซื้อขนมให้ อันซื้อลูกชิ้นนะวะ
บ่มีแล้วเนาะ บ่มีเงินซื้อเนาะ เป็นจั่งใด สุดยอด เอิ้นป้าลุงกินได้แม่ กินน้ำเด้อ
ป้าลุงเอ้ย แม่กินแจ่วนำกัน
กินแจ่วบ่
น้องกินด้วยละ
ยกกินแล้วจอกไปให้จอกอ่ะ
บ่ฟังบ่ มันไปกรุงเทพแล้วจังหวะ
ฮะ
มันไปกรุงเทพบ่
เออ ไปกรุงเทพได้จอกนะ ไผพาไปนะ ຫື?
ອັນຈອກແກ້ວອັນນີ້ພາໄປ.
ເອີ ເທົ່າໃດຈ້າງຂັບລົດໄປອະ?
ຮະ?
ເທົ່າໃດຈ້າງຂັບລົດໄປ?
ອັນຈອກແລ້ວ ຈ້າງຂັບລົດໄປ.
ເອີ ໃຫຍ່ມາເຈົ້າຢາກເປັນຫຍັງໃຫຍ່ມານີ້?
ເປັນໄປໂຮງຮຽນ ເປັນຜູ້ໃຫຍ່ ເປັນໄປໂຮງຮຽນນັ້ນແຫຼະ.
ເອີ ໄປໂຮງຮຽນ.
ໂດຍ.
ໄປໂຮງຮຽນເປັນຜູ້ໃຫຍ່ເນາະ.
ເປັນຜູ້ໃຫຍ່.
ໄປຮຽນຢູ່ໃສ?
ຮຽນຢູ່ພຸ້ນ ໝ່ອງໃກ້ອັນນັ້ນ ໄປອັນໂຮງຮຽນໄກໆພຸ້ນ.
ໂອ້ ໃກ້ ໃກ້ເມືອງນົນພຸ້ນ.
ເອີ ໂດຍ.
ໂອ້ ເກັ່ງນະເຈົ້ານີ້ເນາະ ຕຳແຈ່ວພິກເອງກໍເປັນເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຂໍອະນຸຍາດກິນເຂົ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງ ເຫັນລູกสาวกินຄືຊິແຊບວ່າ. เปิดภาพมาอีกบัดนี้ ล้างถ้วยบาดนี้ โอ้ แล้วแล้วบ่ฮะ?
ทันได้แล้ว
ฮะ?
ไปกินน้ำอยู่
ยังแล้ว ยังบ่แล้ว บ่แล้วบ่? ເອີ ດຸແທ້ເຈົ້ານີ້ເນາະ ກິນເຂົ້າແລ້ວກໍມາລ້າງຖ້ວຍນີ້. ທາງຫຼັງເຈົ້າໄດ້ລ້າງນະແມ່ ຈອງແກງນຳມັນນະ. ເອີ ລ້າງແລ້ວ.
ລ້າງແລ້ວເຈົ້ານີ້ນະ.
ລ້າງແລ້ວ ຄືຍັງບໍ່ຮ້ອນແທ້? ບໍ່ໜາວບໍ່?
ບໍ່ໜາວ.
ມາລ້າງ ລ້າງ ລ້າງ ເກັບໄວ້ບາດນີ້ ລ້າງໃຫ້ມັນຮ້ອນແດ່.
ບໍ່ ບໍ່ ຄົນຂີ້ດື້ເລີຍນະ. ລ້າງຖ້ວຍກ່ອນ.
ລ້າງຖ້ວຍບໍ່? ອີ່ມໄດ້ກິນເຂົ້ານະ? ດຸເນາະເຈົ້າເນາະ ລ້າງຖ້ວຍເນາະ. ເອີ ທາງກົ້ນເຈົ້າເດ້ ສະພຸ້ນນະ ຖ້ວຍນ້ອຍນະ ມັນບໍ່ຮ້ອນ. ເອີ ມີປວກໆຢູ່ນະ. ເອີ ລ້າງໃຫ້ມັນຮ້ອນແລ້ວຫວາ?
ໃຫ້ມັນຈຸ່ມກ່ອນ ຈັ່ງແລ້ວ. ເອີ ນີ້ແຫຼະ ແຕ່ຍັງບໍ່ພໍຢູ່ລໍນ້ຳນີ້. ເອີ
ລ້າງ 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 ເອົາໄວ້ ໄປໄດ້ນີ້.
ເອີ ເທອອກ.
ເອົາ ໂອເຄ ຈະຈົບຄລິບແລ້ວບາດນີ້ໄດ໋. ສະບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີປ້າລຸງນະບໍ່?
ສະບາຍດີແລ້ວລະມາ ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ເອີ ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າແຫຼະ.
ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີ.
ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍ.